ช่อฟ้าไม้ตะเคียนช่อฟ้าอุโบสถต้นนี้หลายร้อยปี
อืม โห
เพี้ยน
นะครับเฮียนด้วยต้องบอกว่ามวลสารหลายๆอย่างเลยมาทำอยู่ในพระผงเพื่อที่จะทำการแจกในงานพิธีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ได้ดูวิดีโอหรือว่าคลิปนี้แล้วนะครับก็อยากให้ไปในงานพิธีนะครับแล้วก็ท่านใดที่ไม่ได้ไปงานก็สามารถไปร่วมเช่าวัตถุมงคลนะครับในการกดพิมพ์ครั้งนี้พระผงครั้งนี้นะครับได้ที่วัดนะครับได้เลยสวยไหมครับพระอาจารย์สวย
สวย
ให้ลูกพอกดพิมพ์เสร็จปุ๊บนะครับพระอาจารย์เรารอแห้งแล้วเราจะนำไปเผาอีกทีหนึ่งนะครับพระอาจารย์หนักแน่นมาก
ปั๊มมาหลายปีปั๊มพระจนชำนาญ
ก็เดี๋ยวจะมีอุดมวลสารนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพิมพ์ที่มีรูไว้ด้านบนเดี๋ยวจะอุดมวลสารให้อีกทีหนึ่งสวย